สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยวันนี้แม้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่มีคณะบุคคลและประชาชนตลอดจนพระภิกษุไปลงนามถวายพระพร และนำจากกันดอกไม้พวงมาลัยและสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชนเสมอมา อาทิ โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายกที่ดำเนินงานโครงการพระราชดำริรวม ยี่สิบ โรงเรียน กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสาม จังหวัดกาญจนบุรี จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำรุ่น สี่ทับหกสอง เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ บริษัท Absolute Clean Energy จำกัดมหาชน สมาคมสตรีจังหวัดสมุทรปราการ สมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาชิกราชสกุลจักรพันธ์ ข้าราชการครูบำนาญและวิทยากรอาสาสมัคร โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ สมาคมชาวนครศรีธรรมราช กรุงเทพมหานคร คณะดนตรีบ้านปลายเนิน นิสิตน้องใหม่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปี สองพันห้าร้อยสิบสี่คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยนาฏศิลป์ คณะกรรมการจัดงานของไทยงานประชุมสุดยอดผู้นำสตรีโลก สองพันยี่สิบเอ็ด ราชสกุลศรีธวัฒน์ พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ ประธานคณะพราหมณ์เทวสถานสำหรับพระนคร โบสถ์พราหมณ์ คณะนักศึกษาศูนย์การศึกษาพระอภิธรรม วัดพระเชตุพน มูลนิธิเพื่อการศึกษาและพัฒนาอย่างยั่งยืน โฆษกกระทรวงพลังงาน กลุ่มพี่น้องไม่ทิ้งกันปกป้องราชวงศ์จักรี และกลุ่มปริญญาพุทธรักษาพอเพียง ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน มูลนิธิส่งเสริมโภชนาการในพระราชูปถัมภ์ คุณหญิงพันเครือยงใจยุทธ พระจากวัดราชาธิวาส ชมรมไทยซิก และสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติทางนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด